ใครที่กำลังมองหา iPhone 11 นะครับแล้วอยากจะทราบถึงโปรโมชั่นว่ามีการลดราคาอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel นะครับ ก็เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้หลังเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เรามีนัดกันเพื่อที่จะมาเช็คราคาของ iPhone ตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นใหม่ก็คือ iPhone 11 ทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปจากช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วอยากจะทราบข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาโปรโมชั่นของ iPhone ทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับโปรโมชั่นการลดราคาในแต่ละเดือนนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูโปรโมชั่นสำหรับ iPhone 11 กันนะครับ ในเดือนมีนาคมอัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่ เก้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ใครที่กำลังมองหา iPhone 11 นะครับแล้วอยากจะทราบถึงโปรโมชั่นว่ามีการลดราคาอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่านะครับ หรือว่าการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ไม่ว่าจะเป็น ais ทรู หรือว่า ดี แท็ก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้สำหรับ iPhone 11 ปัจจุบันในเดือนมีนาคมก็มีการลดราคาลงมาบ้างนะครับ มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญมีโปรโมชั่นสำหรับการซื้อในราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปมาแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นสำหรับลูกค้า ais นะครับ ส่วนสำหรับราคาเครื่องเปล่าก็มีการปรับลดราคาลงเรื่อยๆเลยนะครับ เครื่องเปล่าก็คือเครื่องที่เราซื้อไปแล้วสามารถใส่ได้ทุกซิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินหรือว่าจะเป็นรายเดือน เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปร ก็คือไม่อยากจะติดสัญญากับทางค่ายมือถือ ก็สามารถเลือกซื้อเครื่องเปล่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรจาก สาม ค่ายมือถือมาให้กับทุกท่านได้อัปเดตราคากันนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อน ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เริ่มต้นดูกันที่เว็บไซต์แรกนะครับ เป็นของเว็บไซต์ Lazada สำหรับ iPhone 11 ก็มีขายอยู่ สาม ความจุนะครับ ก็คือ หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ เราไปเช็คราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกกันนะครับ สำหรับร้านนี้เป็นของร้าน Lastmore ซึ่ง Apple จัดจำหน่ายเองผ่านทาง Lazada นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ Lazada ลดราคาให้เหลือ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าจะผ่อนชำระก็ผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุด สิบ เดือน จ่ายเพียงเดือนละ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งจะเป็นการผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับ สินค้าสามารถเปลี่ยนคืนได้นะครับ ภายใน สิบห้า วัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่ Lazada กำหนด มีประกันของศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม เรียกได้ว่าถ้าเราซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไร เราก็เอาเข้าซ่อมหรือว่าเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเราซื้อมาเป็นของแท้แน่นอน แต่ว่าก่อนที่จะซื้อแนะนำให้ดูรายละเอียดของแต่ละร้านดูรีวิวก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อ แต่ว่าเพื่อให้ท่านมั่นใจนะครับ ท่านสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะนำลิงก์สำหรับ iPhone 11 ซึ่งเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยมาให้กับทุกท่านได้ดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อง่ายๆได้เลยนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกเว็บไซต์ Lazada iPhone สิบเอ็ด สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดสนใจสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ดูกันต่อที่เว็บไซต์ที่สองนะครับสำหรับเว็บไซต์ Shopee ราคาน่าจะถูกที่สุดในบรรดาร้านค้าออนไลน์เท่าที่ผมได้เช็คราคามานะครับสำหรับ iPhone 11 รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับเป็นเครื่องศูนย์เครื่องใหม่เครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท Shopee ลดราคาให้เหลือ สองหมื่นสามพันสิบ บาทนะครับบางท่านอาจจะถามว่าราคาเท่ากันทุกร้านไหมต้องบอกเลยนะครับว่าราคาจะไม่เท่ากันที่ผมนำมาให้กับทุกท่านได้ดูนี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจสามารถกดดูรายละเอียดก่อนได้นะครับถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อมีให้เลือกอยู่ถึงสามความจุสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าจะผ่อนผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 11 จากร้านแรกนะครับ สองหมื่นสามพันสิบ บาทเท่านั้นไปดูกันต่อที่ราคาพิเศษนะครับเป็นของเว็บไซต์ Shopee เหมือนกันสำหรับ iPhone 11 จากราคาปกติ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับร้านนี้ลดราคาให้เหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องศูนย์นอกนะครับเพราะว่าเขามีการจัดส่งมาจากต่างประเทศนั่นเองยังไงแล้วถ้าท่านอยากจะซื้อจริงๆนะครับแนะนำให้ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็แชทสอบถามกับทางร้านโดยตรงท่านสงสัยประเด็นไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับเป็นเครื่องแท้ไหมหรือว่าเป็นเครื่องแบบไหนซึ่งผมเพียงแต่นำข้อมูลมาให้กับทุกท่านได้ดูเพื่อใช้ในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าจากสองเว็บไซต์ชื่อดังสำหรับราคาที่น่าสนใจที่สุดนะครับส่วนเว็บไซต์อื่นจะยังขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเลยถ้าท่านสมาชิกท่านใดอยากจะซื้อ iPhone 11 นะครับผมก็แนะนำให้ซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับสำหรับเว็บไซต์ Shopee มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับหรือว่าถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมท่านสามารถคอมเมนต์สอบถามกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นี่เป็นราคาสำหรับเครื่องเปล่านะครับตอนนี้เราจะไปดูราคาเครื่องพร้อมโปรกันบ้างสำหรับ iPhone 11 จากทั้งสามค่ายมือถือเลยนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกเป็นของค่าย TrueMove H iPhone 11 มีให้เลือกอยู่สามความจุนะครับ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกส่วนสีก็มีให้เลือกอยู่ห้าสีนะครับถ้าเราอยากจะซื้อไปหาซื้อกันได้ที่ True Shop หรือว่าศูนย์ True นะครับราคาเครื่องเปล่าปัจจุบันขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นเราสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับโปรนี้เป็นสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมสำหรับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่มีให้เราเลือกก็จะมีอยู่หลายแบบเลยนะครับไปเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนก็ซื้อ iPhone สิบเอ็ด ความจุ หกสิบสี่ กิกได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับแล้วก็จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยในวันที่ซื้อ สามพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งจะมีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับเราต้องใช้จนครบสัญญาถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าจะเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินก็สามารถทำได้เมื่อครบสัญญานะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้ให้เรามาใช้ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับส่วนค่าโทรนั้นให้เรามาโทรทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นาทีส่วนโปรตรงกลางก็เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าโปรนี้จะได้เน็ตมาใช้เพียงแค่หนึ่งร้อยกิกเท่านั้นที่ความเร็วสูงสุดถึงสามร้อยเมกส่วนค่าโทรให้มา หนึ่งพันสองร้อย นาทีสามารถซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย มีสัญญาทั้งหมด สิบสอง เดือนแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำจริงๆให้เลือกเป็นโปรที่มีเน็ตใช้ไม่อั้นจะดีกว่านะครับถัดมาเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับก็ซื้อ iPhone สิบเอ็ด ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันห้าร้อย บาทมีสัญญาด้วย สิบสอง เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตให้มาไม่อั้นไม่ลด speed นะครับส่วนค่าโทรให้มา หกร้อยห้าสิบ นาทีส่วนโปรสุดท้ายสำหรับรายเดือนถูกที่สุดนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนก็ซื้อ iPhone สิบเอ็ด ได้ที่ราคา สองหมื่นสองร้อย บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับมีสัญญาด้วย สิบสอง เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้ให้มา สิบแปด กิกที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกส่วนค่าโทรก็ให้มา สามร้อย นาทีนะครับนี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับค่าย True Move S สำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นั้นสามารถเชื่อมต่อได้ไม่อั้นไม่จำกัดตามเซเว่นตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ True Shop หรือว่าศูนย์ True นะครับมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านท่านไปดูกันต่อเลยที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับค่าย ดี แท็ก iPhone สิบเอ็ด รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย มีให้เลือกอยู่หลายโปรเลยนะครับด้านบนเป็นสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ถ้าย้ายค่ายได้ลดไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสำหรับโปรเริ่มต้นก็เป็นรายเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย โปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ก็ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับก็จะมีค่าบริการล่วงหน้าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับอย่างเช่นโปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็จ่ายล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นสำหรับลูกค้า ดี แท็ก อยู่แล้วนะครับที่ใช้ซิม ดี แท็ก มาแล้ว สิบสอง เดือนขึ้นไปสามารถซื้อ iPhone สิบเอ็ด ได้ในราคาพิเศษโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับอย่างเช่นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็แลกซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ก็ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า นะครับก็ซื้อเครื่องได้ราคา สองห หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้า ดี แท็ก ที่ใช้แบบรายเดือนมาแล้ว สิบสอง เดือนขึ้นไป สามารถไปรับสิทธิ์กันได้นะครับ มี iPhone อยู่หลายรุ่น แล้วก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษแบบนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะครับสำหรับคนที่อยากใช้เน็ตของ ดี แท็ก ท่านสามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่ ดี แท็ก Shop หรือว่าศูนย์ ดี แท็ก นะครับ มีอยู่ตามห้างทั่วไปเช่นเดียวกัน ผ่านไปแล้ว สอง ค่ายนะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด ทั้ง True Move H แล้วก็ ดี แท็ก เราไปดูกันต่อเลยที่ค่ายที่ สาม สำหรับค่าย เอ ไอ เอส นะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด มีขายอยู่ สาม ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิกขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นี่เป็นราคาเครื่องเปล่า ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาท สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นยกตัวอย่างให้กับทุกท่านได้ดูความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท เป็นโปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันห้าร้อย ส่วนสีชมพูเป็นสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ สามารถซื้อได้ในราคา สองหมื่นสองร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย เป็นโปร หกสี่เก้า นะครับ ส่วนเครื่องเปล่าราคาพิเศษก็ลดราคาให้จากราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็เหลือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นี่เป็นสำหรับคนที่ใช้ซิม เอ ไอ เอส แบบเติมเงินหรือว่าแบบรายเดือนนะครับ สามารถแลกซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคาพิเศษ ส่วนความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกซื้อได้ถูกที่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกซื้อได้ถูกที่สุดก็คือ สองหมื่นสามพันสองร้อย เป็นโปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน นี่เป็นโปรแบบปกติสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าลูกค้ารายเดือนของ เอ ไอ เอส นะครับ โปรสำหรับ iPhone สิบเอ็ด ก็จะประมาณนี้ ย้ายค่ายมาได้รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด สองพัน บาทเลยนะครับ ใครสนใจไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาเป็นโปรโมชั่น เอ ไอ เอส Hot Deal นะครับ ส่วนโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการซื้อ iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro นะครับ คนที่ใช้เบอร์ เอ ไอ เอส มาแล้ว ท่านสามารถซื้อ iPhone สิบเอ็ด ได้ในราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปรนี้เป็นโปรโมชั่น เอ ไอ เอส Extreme Deal สิทธิพิเศษนี้จะสำหรับคนที่ใช้เบอร์ เอ ไอ เอส มาแล้ว สาม ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายรายเดือนหรือว่าค่ารายเดือนเฉลี่ยเดือนละ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไป ถึงจะสามารถรับสิทธิ์ในการซื้อ iPhone สิบเอ็ด ในราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งรายละเอียดโปรโมชั่นคร่าวๆของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ มีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นเลย iPhone สิบเอ็ด Pro Max เริ่มต้นที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro เริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ส่วน iPhone สิบเอ็ด สามารถซื้อได้ในราคา หกพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือกอยู่ สาม ความจุเลยนะครับ สมมุติว่าเราเลือกความจุ หกสิบสี่ กิก ส่วนแพ็กเกจจะมีให้เลือกอยู่ สาม แบบนะครับ เอ ไอ เอส Extreme Deal ยี่สิบ เอ ไอ เอส Extreme Deal สี่สิบ แล้วก็ เอ ไอ เอส Extreme Deal แปดสิบ สมมุติว่าเราเลือกเป็น Extreme Deal ยี่สิบ นะครับ ราคาสำหรับการซื้อ iPhone สิบเอ็ด ก็จะจ่ายอยู่เพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนรายเดือนที่เราต้องจ่ายก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ บาทต่อเดือนนะครับ มีสัญญาทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า สอง ปี เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะซื้อก็ให้ดูรายละเอียดดีๆ หรือว่าคิดดีๆก่อนที่จะซื้อนะครับ ราคาเครื่องเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทจริง รายเดือน หนึ่งพันห้าร้อยสิบ บาท แต่ว่ามีสัญญาถึง ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นโปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด ในเดือนมีนาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นข้อมูล เพื่อที่จะซื้อ iPhone สิบเอ็ด ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่อีกทีกับโปรโมชั่น iPhone อื่นๆ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ